สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเปิร์นด็อกทีวี ตอนนี้ สิมาเล่น Among Us ไปเลยไปเลย อันนี้อยู่ในทวีปเอเชีย ตอนนี้เราจะ เออ เอมอันนี้ โอเค สีชมพูพอดี วิ่งเร็วไปปะวะ มาเบิ่งกันไผเป็น หรือใครเป็น อ้าว อ๋อ เอาละครับ บันเทิงละคราวนี้บันเทิง อืม กดเชียร์อะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยสบถาดใช้งาน เออ <laughs> พิษออกซิเจนแม่งเลย ชินี่ ไม่ กดโหวตไม่ได้สินะ ห้าหนึ่งแปดเก้าสอง คือ จะรอบฆ่าใครดีวะ เฮ้ย ไม่มีใครฆ่าเลย ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ใส่กันหมดวะ อ้าว อุ้ยห้องแอดมินมันปิดประตูบ่ได้ เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยทำไมไอ้แดงวะเฮ้ยเขียวดิ ต้องฆ่าต้องตัวใดตัวหนึ่งก่อนที่ quest มันจะสำเร็จ โอ้โห ใครฆ่าได้มึงฆ่าไป กูไม่ขอ ดูดูกล้องวงจรปิดทำไมต้องกูไอ้นี่ไอ้นั่น นี่ต้องมีใครคอยฆ่าสิ เฮ้ยแล้วมัน อ่ะ อ้าว ไอ้ส้มเริ่มฆ่าแล้วเหรอ ออเรนจ์ <laughs> อ้าว no อย่า อย่าบอลอเรน No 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 อ่ะกูโหวต skip แล้วกัน จะโหวตเพื่อนตัวเองทำไม <laughs> จะรอดป่ะเนาะ เอา เอาไอ้ดำออกจากเกมอ่ะ ออกทำไมเสียคนหมดเลยไอชิบหาย เออเร็วๆหน่อย อืมต้องรีบฆ่า ด่วนด่วนด่วน อย่าบอกมึงจะบวชกู โอ้เขาบอกสคริปต์อ๋อ เยี่ยม เอาละ <laughs> ยังมีเพื่อนอยู่ต่อ อันนี้ก็เออหาเรื่องปลอดภัย ส่งมากับกูสิ เออมันต้องปิดไฟ <laughs> ปิดไฟแม่งเลยอ้าวอ้าวไอ้ม่วง ไอ้ม่วงมา มาตามมาตามมากู อะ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 ขาว เออ ปิดปิดประตูตอนนี้กูอยู่ประตู ใครอยู่ประตูนี้ด้วยแม่งตายนะ ตายเนอะ เฮ้ยใครไม่อยู่กับกูกูจะได้ฆ่ามัน อะ เอ้า เอ้าอะไรวะ เอ้าเปิดมาก็ชนะเลย อ่ะตาต่อไป อ่ะ เข้ามาจังสี่เหมือนเดิม สี่คน ไอ้นี่เหมือนเหมือนเคยเจอที่ไหน เหมือนกูเคยเจอที่ไหนชื่อคุ้นๆนะ อืมจูบหน่อย นี่เลย เฮียอะไรกูเนี่ย เอ้า เออ กูแต่งตัวเฮียอะไรบ้างวะ ไม่เปลี่ยนนี่แหละ รู้อยู่สองคนก็พอ ลูกจ๋าไม่มาแล้วจ้าเฮียอะไรอ่ะ เจ๊แดงจะตามกูไอ้โรคจิต <sighs> เอาละตอนนี้ก็มีอยู่หกคนแล้วก็ รออีกสักหลายคนสามสี่คนมั้ง โอ้โอ้โอ้เต็มแล้วเต็มแล้ว มาดูกันว่าใครใครจะไม่เป็นอ่ากูไม่ได้เป็นแบบ crewmate ตอนนี้มี impostor อยู่สองคนนะครับ เสียไอ้ส้มเออ ทิ้งขยะกูทิ้งไม่ได้อะเติมน้ำมัน เอา ไอชิบหาย เออดีดีตอนนี้กูอยู่ใกล้ห้องไฟพอดี เฮ้ยเฮ้ย โอเค เอา ใครใครปิด เออ กูกลัวพอดีชิบหาย ไปกันแล้วเฮ้ย มาสแกนกันเถอะ เฮ้ยอ้าอ้าอ้า กูเห็นไอ้ดำตาตาตาเลย ไอ้ดำ ไอ้ดำไอ้ดำ แบล็ค แบล็ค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  คอน confirm confirm Black ไอ้ Black ไอ้ Black ไอ้ดำไอ้ดำมันเป็น วอดมัน เฮ้ยอย่าวอดกู วอดดำ มึงโหวตกูแล้วมึงจะเสียใจนะ อย่าบอกนะจะโหวตกู เฮ้ยไม่เอาไม่ดี อย่า อย่า อย่าล่ะ No No ไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู มันคือไอ้แบก คือไอ้แบก มันคือไอ้ดำกูเห็นกับตาเลย เฮ้ย ไอ้เขียวมึงจะยืนนิ่งทำไมมึงก็โหวตใครบ้างสิ โอ้ยไอ้ดำโหวตไอ้ดำ โหวตไอ้ดำสิ โหวตไอ้ดำบักควายเอ้ย ไอ้โหวตช้าจัง ไอ้ดำไปเร็วโอ้ย แบล็ก โอ้ย อ้าวชิป ไอ้ฟ้ากับไอ้ดำมันโหวตกูแต่ดีที่กูไม่โดนออก อ่า มึงดูกูไว้ มากูจะสแกนให้เบิ่ง อ่ะสแกนกูสแกนไม่ได้เหรอเออ ไอ้ขาว มึงยามหากู เอ้ยเอ้ย กูกูกลัวทุกคนเลยมึงเฮ้ย ฟ้ากูกลัวมึงรู้เปล่าเนี่ย ขาวมันก็น่าสงสัยเหมือนกัน เติมน้ำมันซะหน่อย ปึ๊บ โอเค สำเร็จ เฮ้ยเหี้ยใครตัดไฟอีกเนี่ย เออ เติมน้ำมันก่อน เฮ้ยฟ้า เออเปิดไฟ <laughs> รวมมูลอะไรดีสุดละ เฮ้ย <laughs> ทำตัวแปลกๆในขาว อ้าวอ้าวไอ้เคลียวตราย It black It black ยังวะ พิงพร้อมเด้ No me เอ้ยงั้นกูโหวตไอ้ออเรนจ์กับไอ้ไอ้เชี่ยนี่แล้วกันเลย จัดการไอ้เขียวเหรอ ฮะ กูจะโหวตใครดีเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ โหวตแม่งเลย ไอ้ดงไอ้ดำไม่แม่งโหวตแล้วกูโหวตไอ้ส้มเนี่ยแหละ มึงจะโหวตกูทำไมวะ เฮ้ยฮะ No ไอ้พวกโง่ ไม่ใช่โก้ ไอ้พวกโง่ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดำ มึงนี่ Why me เฮ้ย ฉันนี่โง่นี่ โนหนึ่ง <laughs> คนเหี้ยอะไรไม่ชื่อโนหนึ่งเอ้า สรุปคือกูเป็นเจ้าของเจ้าของเซิร์ฟเหรอ เสียต้องปรับละ ความเร็ว player อยู่ที่นี้นี่พอ เดี๋ยวนะ การคิว cooldown คิวนี่ไปเลยเอาเปรียบเอาเปรียบ <laughs> เดี๋ยวกว่าจะเป็นก็ได้นะเอาเฮียออกเต็มเลย ชิบไก่ ก็เดินช้าไปนะเนี่ย นี่พอ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เข้าเต็มเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน อ่ามาแล้วจ้าเจ็ดคนแล้วจ้าพุย อือไม่ได้คนเอ่อ ทุเรศทุลังทุเรียนเงาะลำไยทั้งนั้นเลย กูเกลียดไอ้โมฮอคที่ไผ่แม่งอัปรี จะเข้าแล้วจะออกทำไมวะ หรือมึงไม่ชอบสีสีนู้นมึงจะเอาสีนี้ อะไรวะ กูเจ้าของเซิร์ฟมันก็รีบหน่อย สตาร์ทสิสตาร์ท มึงแต่งตัวเฮียอะไรอยู่ เชียนี่ เฮ้ย เร็วดู เออเลยดูว่าพวกข้านี่แม่ เห็นมันแต่งตัวเป็นไอรอนแมนกูก็อยากไปแต่งตัวเป็นไอรอนแมนตามเลย อ้าวกูไม่มีเหรอ <laughs> กูไม่มีเหรอ แต่งตัวเป็นนักโสโครกก็ได้ นักโสโครก นี่กับมาโสโครกเอา เริ่มแล้วเหรอดูสิใครเป็น เฮ้ย แบบนี้ก็แหลมสิคะ ไผมากับกู กูทำไปเนียนแล้วกัน เก้าห้า อ่ะไอ้ฟ้าตายตาลเลย วัดอู วัดบู อะไรใครเป็นใครเป็นอะไร มีล่ะ ภาษาเฮียอะไรวะ สรุปคือกูโหวตไม่ได้เหรอหรือกูโหวตไม่ทัน ไม่มีใครตานก็ดีละ ดีเฮียอะไรวะ ไม่ดีสำหรับอิปเรสซี อะ <laughs> ไม่รู้กูจะไปดัก ปิดประตูไม่ได้ด้วย โอ้โหชิบไก่ ยีน้ำเฮียอะไรไว้ม่วง <laughs> เอา double kill double kill อ่ะ เหมือนมีคนเห็น เหมือนทำไมเหมือนมีคนเห็นนะวะ เฮ้ยความรู้สึก orange ส้ม เฮ้ยไม่ได้โหวตกูด้วยอะ โหวตไอ้เชี่ยนี่แม่ง อ่ะเดี๋ยวไม่ ไม่ เพื่อน เอ้า เหลือกูคนเดียว อ่ะ หายไปไหนวะ โป้ เหลืออีกสิบหกสิบห้าเดี๋ยวนะ ไม่มีใครช่วยมึงกดหรอกกูชนะแน่มึงไม่กดอ่ะ ฮ่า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 อ้าว ชิบหาย เอ้ยตายตายมึงตาย ฮ่า ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็ Among Us นะครับตอนที่สองตอนที่หนึ่งไม่ได้พากอะไรเพราะว่ากูอัดแบบ อัดแบบไม่มีเสียงนอกอะแบบอัดแต่เสียงในอันนี้เป็น mobizen นะครับก็ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย